ไกลออกไปทางภาคใต้ของประเทศจอร์แดน มีสถานที่แห่งหนึ่งครับ ที่ถูกขนานนามว่าเป็นเมืองศิลาหินสีชมพู ที่ตั้งอยู่ลึกลับกลางหุบเขาวาดีมูซา เป็นสถานที่ที่เรียกได้ว่าใครๆก็อยากจะมาสัมผัสที่นี่ ที่นี่คือมหานครเพตราครับ เมืองเพตราเป็นที่อยู่อาศัยของชาวนาบาเทียนเมื่อ สองพัน ปีก่อนคริสตกาล เอกลักษณ์เด่นของที่นี่คือจะเป็นภูเขาหินสีชมพู ที่ถูกแกะสลักอย่างสวยงามจนน่าขนลุกครับ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าสถานที่แห่งนี้หลังจากที่ชาวนาบาเทียนได้อพยพออกไป มันเคยหายสาบสูญจากแผนที่โลกมากกว่า เจ็ดร้อย ปีกันเลยทีเดียวครับ หลังจากที่นักสำรวจชาวสวิตเซอร์แลนด์มาพบเจอในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง คริสต์ศักราช ที่นี่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ติดอันดับต้นๆของโลกที่ใครๆก็อยากจะมาสัมผัสด้วยตาของตัวเอง และที่นี่นะครับยังเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอีกด้วยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ Hibban จะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมความสวยงามของมหานครเพตรากันครับ
สลามอะลัยกุมครับ Hibban เองนะครับเอ่อ อี พี นี้นะครับ Hibban อยู่ระหว่างทางกำลังจะไปสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อระดับโลกนะฮะซึ่งตั้งอยู่ในทางภาคใต้ของประเทศจอร์แดนครับซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เนี่ยถ้าใครมาจอร์แดนแล้วก็ไม่ไปที่ที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงนะครับเพราะว่าซะส่วนใหญ่คนที่มาเที่ยวจอร์แดนเนี่ยก็คือมีจุดประสงค์จะไปเที่ยวที่นี่นะครับซึ่งเอ่อวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกของเราของการเดินทางของเรานะฮะซึ่งเราไม่ได้มาคนเดียวครับเนี่ยเต็มคันรถเลยฮะเพราะว่า อยู่ในช่วงของการปิดเทอมครับ
เดี๋ยวเราจะได้ไปดูพร้อมๆกันนะฮะว่า เมืองเพตราหรือว่าเมือง ศิลาสีชมพูเนี่ยเขาจะสวย เขาจะมหัศจรรย์มากน้อยแค่ไหนนะฮะเพราะไอ้บานก็ไม่เคยมาเหมือนกัน ตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้วนะฮะตั๋วถ้าตั๋วมีบัตรนักศึกษาหรือไม่ก็บัตรอิกอมะเนี่ยก็จะประมาณหนึ่งดินาร์จอร์แดนก็ประมาณห้าสิบบาทนะฮะแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ต้องจ่ายประมาณเจ็ดสิบดินาร์จอร์แดน แต่ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวเนี่ยแนะนำให้ทำ Jordan Pass นะครับเพราะจะได้ไม่ต้องจ่ายราคาแพงแล้วก็เข้าสถานที่ท่องเที่ยวได้ทุกที่โดยที่เราไม่ต้องจ่ายจ่ายแค่ครั้งเดียว Jordan Pass นี่คือตั๋วของเพตรา อันที่จริงอ่ะมันต้องเข้าทางนูนใช่ป่ะครับแต่แล้ววันนี้มันเหมือนมีแบบปรับปรุงทางเข้าอะไรสักอย่างแล้วก็ต้องขึ้นรถไปแล้วก็เอ่อ ไปเข้าอีกทางหนึ่งแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเสียดายเพราะว่าทางเข้ามันสวยมากๆที่ช่องอัลซีกอ่ะมันเป็นแบบช่องเขาที่เป็นช่องแคบๆอ่ะเสียดายเสียดายมาก
Sand and also water. Yeah, so they can go a long time without water. One hump. They need to
On your side.
It's a donkey, not a camel, Daddy. Oh, camels. And donkeys.
ก็คือเรานั่งรถค่อนข้างที่จะไกลนะครับเพราะว่าเขามาทิ้งเราที่นี่เป็นประตูทางเข้าอีกทางหนึ่งของเมืองเพตรา แล้วก็เราก็ต้องเดินอีกไกลกว่าจะกว่าจะถึง The monastery กับ The Treasury แล้วก็อัลซีกที่เราจะเข้าไปดู
อันนี้เรากำลังเดินในหุบเขา แห่งวาดิมูซานะหุบเขากลางทะเลทราย ที่เต็มไปด้วยเขาเป็น ศิลาหินสีชมพูนะฮะ มันจะออก ชมพูชมพูสีกะปิสีกะปิแบบนั้นแหละครับ เราก็ต้องเดินไป เดินทางนี้ยาวไกลครับ แค่เข้ามาก็สวยแล้วเห็นไหมฮะตรงนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองเพตรานะฮะอย่างที่ว่าเพตราเนี่ยไม่ใช่เป็นเมืองเล็กๆนะครับเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ในสมัยก่อนเพราะว่าเป็นส่วนกลางการค้าขายของอ่าประเทศตะวันแถบตะวันออกกลางในสมัยก่อนนะย้อนไปเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วนะครับ เก้าโมง ครึ่ง ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ร้อนมากแหละแต่ไม่เป็นไรเราก็เดินไปเรื่อยๆตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบเอ่อเมืองเมืองพันเสาของที่เจราดอะแต่ที่เมืองเจราดว่าเมืองจารอชเนี่ยจะสมบูรณ์กว่านี้อีกจะเป็นเสาแบบ อย่างสวยอะแต่ว่าที่นี่มันค่อนข้างที่จะ พังไปแล้วส่วนหนึ่งนะฮะแต่ก็ยังสวยอยู่นะครับ จริงๆแล้วเมืองเพตราเนี่ยเป็นหนึ่งใน สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศจอร์แดนนะฮะแล้วก็ในเพตราเองเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะเพราะในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมี ชนเผ่าเร่ร่อนที่ยังคงอยู่ใน เมืองเพตราที่ยังอาศัยอยู่ที่นี่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะฮะ อะไรอย่างไกลนี่เนาะ ที่นี่เป็นภูเขาหินที่ ถูกแกะสลักมาเกือบทุก ทุกแห่งนะที่เป็นผานี่ถูกเห็นไหมฮะที่แบบ เขาแกะสลักอย่างสวยแล้วก็เขาขุดเป็นเป็นโพรงอะไรเงี้ย เท่าที่อ่านมาเนี่ยโพรงคือที่อยู่อาศัยของคนในสมัยก่อนนะซึ่งเขาไม่ได้อยู่ในโพรงนี้เป็นหลักเป็นแหล่งเขาก็จะอพยพไปเรื่อยๆอพยพภายในพื้นที่นี้แหละแต่ เขาก็จะขุดโพรงใหม่ เสียงหอบมากเลยตอนนี้เดินไม่ไหวแล้ว เดินแค่แป๊บเดียวเองหอบแล้ว อากาศร้อนนี่แหละครับ ข้างหน้าของบ้านคือ คือ theater ที่ถูก แกะสลักมาจาก ก้อนหิน จริงๆ theater เนี่ยมีอันที่สมบูรณ์กว่านี้ที่เป็นสมบูรณ์มากๆที่อยู่ใจกลางเมืองนะครับ เดี๋ยวหาวันว่างๆเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปให้พวกเราได้ดูกันนะ นี่คือ theater คือเป็นที่ ที่ประชุมจุดศูนย์รวมตัวของคนในสมัยก่อน แล้วก็แบบข้างบนก็จะมีโพรงเต็มไปหมดเลยตรงนี้ โพรงโพรงเต็ม จะมีอูฐมีลา มีม้าบริการให้ถ้าใครขี้เกียจเดินก็ เลือกขี่ได้เลยฮะไหนพวกเราอยากจะเดินฮะ เห็นสามคนนี้ไหมครับ คนไทยครับมาด้วยกัน อันนี้เราเดิน มาครึ่งทางแล้วฮะกว่าจะถึงประตูสาม ทางเดินตอนนี้คือลำบากมาก มันเป็นทรายแล้วก็มีกรวดมีก้อนหิน ต้องเดินผ่าภูเขานั่นแล้วก็ เดินขึ้นบันไดนั่นอีก ตอนนี้น่าจะไม่ไกลแล้วฮะเพราะว่า ส่วนทางกับฝรั่งเมื่อกี้ถามเขาว่าอีกกี่นาทีจากตรงนี้ไป The Monastery เขาบอกว่าประมาณยี่สิบนาที ก็น่าจะไม่ไกล มันมันไม่ค่อยไกล แต่ไอ้ที่รู้สึกว่าไกลก็เพราะเราต้องขึ้น เดินขึ้นเนินขึ้นบันได เราต้องขึ้นบันไดไปเรื่อยๆ เพราะมันอยู่สูงมาก มันอยู่บนเขา ในที่สุดนะฮะ หลังจากที่เดินมาชั่วโมงกว่า เราได้มาถึง The Monastery แล้วดูสภาพแต่ละคน ไม่น่าจะไหวแล้ว ว่า ผู้รอดชีวิต ทั้งห้าคน อีกสองคนอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเรามาดู The The Monastery พร้อมๆกันนะ คุ้มที่เราเดินมามันใหญ่มาก มันใหญ่แบบ โอ้โห คุ้มที่เดินมา ทุกคน เข้าใจ ที่เดินมาเป็นชั่วโมงนี่คุ้มเลยนะ แต่ถ้าใครไม่อยากเดินมาที่เนี่ยแค่ประตูหนึ่ง The Tertiary ก็ ก็โอเคแล้ว แต่นี่คือ โอ้โห มาชาอัลลอฮ์จริงๆ ไม่อยากจะนึกภาพอะคนในสมัยก่อนสร้างกันยังไงอะแม้กระทั่งเครื่องมือก็ไม่มีเป็นความสามารถแล้วก็แบบอัลลอฮ์ให้จริงๆ ที่เขาทำได้ถึงขนาดเนี้ย โอ้ อยู่กลางภูเขาทะเลทราย เนี่ยทะเลทรายอยู่กลางภูเขาแบบนี้ แล้วก็คนในสมัยก่อนเขาสร้างกันยังไง มาชาอัลลอฮ์จริงๆ อ๋อเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะ ไปดูความเนียบของเขา นี่ อย่างเนี้ยบอะ นี่ ไม่รู้จะบรรยายยังไงกับความ อลังการและความใหญ่ของ The Monastery ตอนนี้แค่จะพูดก็ยังไม่มีแรงนะ แล้วจะลงได้ยังไง คุ้ม คุ้มจริง ยังใหญ่เลย มันจะใช้เวลาที่นี่สักพัก อยากจะพักเหนื่อย ชม The Monastery ให้อิ่มเอม อิ่มใจ แล้วก็เดินลงไป The Treasury แล้วก็ Al Siq นะ
เป็นยังไงกันบ้างครับที่เราได้มาเห็นความสวยงามของเมืองเพตรา The Monastery ที่ตั้งตระหง่าอยู่ใจกลางหุบเขาวาดีมูซา ที่กว่าจะขึ้นมาที่นี่เหนื่อยเอาเรื่องเลยครับสำหรับคลิปนี้บานขอจบที่นี่ก่อนนะครับ ขอพักที่นี่อีกสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะลงไปข้างล่างสำหรับคลิปหน้าอย่าลืมติดตามนะครับ Hibban จะพาพวกเราไปชมอีกหนึ่งความสวยงามที่สวยไม่แพ้ The Monastery กันเลยทีเดียวครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ